BYD Qin Plus DM-i ซีดาน C-Segment ขุมพลังเบนซินเทอร์โบ Plug-in Hybrid 177 แรงม้า Tech Life วันนี้ พาไปชม Qin Plus DM-i ซีดานขุมพลัง Plug-in Hybrid จาก BYD ที่มาจอดโชว์ตัวภายในงาน Motor Expo 2022 โดยในประเทศจีน เปิดราคาขายอยู่ที่ราวๆ 120,000 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทย 580,000 บาท ซึ่งต้องลุ้นกันว่าทาง Rever Automotive จะนำเข้ามาทำตลาดหรือไม่ BYD Qin Plus DM-i เป็นรถยนต์ซีดานขนาด C-Segment ดีไซน์ภายนอกจะเน้นความเรียบง่าย แต่ยังคงไว้ซึ่งเส้นสายที่เน้นความโฉบเฉี่ยว กระจังหน้าขนาดใหญ่ Dragon Mouth เส้นโค้งลงมีเอฟเฟกต์ มีการเล่นซี่เล็กแนวนอนวางเรียงกันช่วยเพิ่มมิติ พร้อมไฟหน้าแบบ Bi LED รูปทรงโฉบเฉี่ยว ที่รับกับแนวของกระจังหน้าได้อย่างลงตัว ด้านหน้าเน้นความเรียบง่ายไม่ซับซ้อน แต่ให้ความรู้สึกที่ดูหรูหรา เสริมด้วยแนวหลังคาแบบ Fastback รวมถึงชุดไฟท้าย แบบคาดยาวตลอดแนวให้ความรู้สึกเหมือนกับเล็บมังกร ช่วยเสริมอารมณ์ความสปอร์ตให้กับรถคันนี้ ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยโทนสีเบจน้ำเงินในหลาย ๆ ส่วนไม่ว่าจะเป็นเบาะโดยสาร แผงคอนโซลด้านหน้า ด้านข้าง คอนโซลกลาง หน้าจอมาตรวัดสำหรับผู้ขับขี่ ถูกฝังลงไปในตัวคอนโซล หน้าจอกลางขนาดใหญ่ 10.1 นิ้ว สามารถพลิกหมุนด้านได้เช่นเดียวกับ BYD Atto 3 นอกจากนี้ยังมีไฟ Ambient Light ช่วยเพิ่มมิติและความหรูหราภายในห้องโดยสาร ขุมพลังของ BYD Qin Plus DM-i เป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.5 ลิตร พร้อมด้วยระบบ Plug-in Hybrid ให้พละกำลังสูงสุด 177 แรงม้า แรงบิด 316 นิวตันเมตร สามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ภายใน 7.9 วินาที อัตราประหยัดโดยประมาณ 26.3 กิโลเมตรต่อลิตร วิ่งในโหมดไฟฟ้าล้วนได้ไกลสุดที่ 55 กิโลเมตร นับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่น Plug-in Hybrid ที่น่าสนใจไม่น้อย สำหรับใครที่ยังคงต้องการความสะดวกสบายในการเดินทางด้วยรถเครื่องยนต์สันดาปที่เพียงเติมน้ำมันแล้วไปต่อได้เลย แต่ก็ยังสามารถประหยัดเงินได้หากเดินทางไม่ไกลจากบ้าน เพียงแค่สลับมาวิ่งในโหมดไฟฟ้าล้วนง่ายๆ เท่านี้เอง
ชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe แล้วมาอัปเดตข่าวนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ ไปพร้อมๆกันกับ Tech Life เชื่อมต่อชีวิตตามติดเทรนด์เทคโนโลยี